โอเคนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม blox Fruit 24 ชั่วโมง เพื่อทำการไม่เป็นเสียเวลาเราก็จะไปดูกันเลยนะ โอเค เปิดเกมมาผมก็ได้เวล 41 จากนั้นผมก็ได้เดินทางมาสุ่มผลที่เกาะลิง ซึ่งผมก็ได้ผลยางมา จากนั้นผมก็ได้วิ่งมากิน ใช่มันคือผลยาง ผมก็เลยลอง skill มันสักหน่อย ไอข้างบนไม่ต้องไปสนนะ จากนั้นผมก็ได้ลอง skill ดูรวมๆแล้ว skill ก็น่าจะโหดอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกินมันทำไมทั้งที่ผมมีผลที่ดีกว่านั้น อย่างผลลาวา จากนั้นผมก็ได้เดินทางมาเกาะน้ำแข็งเพราะว่าผมจะมาซื้อฮาคิเกาะและเดินชมจันทร์นะ จากนั้นผมก็ได้เดินมาเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง แล้วพอผมเข้าไปผมก็ได้มาเจอตาแก่ ที่ชื่อว่าลิลี่ จากนั้นผมก็ได้ซื้อ แกโปะหรือว่าเดินชมจันทร์นั่นเอง แล้วผมก็ได้ซื้อมา แล้วผมก็จะซื้อฮาคิเกาะ แต่เงินผมไม่พอ เพราะว่ามันต้องใช้ 25,000แต่ผมมี 22,000เราก็เลยกลับบ้านไปก่อน จากนั้นผมก็ได้เดินมาหาตาแก่ลิลี่พร้อมกับเงิน 25,000แล้วผมก็ได้มาซื้อฮาคิเกาะ แล้วผมก็ซื้อมาแล้วผมก็ได้ลองใช้มัน ซึ่งตอนนี้ฮาคิของผมมันก็ขึ้นแค่จุดเดียวนั่นก็คือหมัด อาวุธที่ผมใช้นั่นเอง จากนั้นผมก็ได้เดินทางกลับมาเกาะบากี้เพื่อมาฟาร์มกล่อง ผมก็ได้ไปเจอกล่องเพชรแล้วผมก็ได้เงินมา 2,408 จากนั้นผมก็ได้เดินไปหากล่องไปเรื่อยๆ จากนั้นผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะกลางเพื่อมาหาตาแก่คนเดิม เพื่อมาสุ่มเผ่านั่นเองนะ
ชื่อว่าดิฟซี ชื่อว่าดิฟซีต้องไปหาไกลปะ
โอเคพอผมสุ่มเผ่ามาผมก็ได้เป็นเผ่าสกายเปีย ซึ่งเผ่าสกายเปียมันช่วยกระโดดสูง ซึ่งผมก็ดีใจมากอย่างนั้นผมก็ไม่ได้เป็นคนธรรมดาแล้ว
เนี่ย
จากนั้นผมก็ได้เดินทางมาหาตาแก่คนเดิมที่อยู่ที่เกาะกลาง
ไอผม
แต่คราวนี้ผมไม่ได้มาสุ่มเผ่า แต่ผมมาสุ่มของนั่นเองนะ
น่าจะเออ
โอเค จากนั้นผมก็ได้สุ่มไปแล้วผมก็ได้เงินมา 12,000 บาท จากนั้นผมก็ได้กลับมาที่เกาะลิงอีกครั้ง เพื่อมาสุ่มผล แต่คราวนี้ผมไม่ได้สุ่มผลเอง เพราะว่าผมให้คุณนนท์คงซีเอสสุ่มผลให้ เพราะว่าเขามีสูตรนะ แต่สูตรผมก็เขียนไปแล้ว แล้วก็เขียนไว้ข้างใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ จากนั้นผมก็ได้สุ่มไป จากนั้นผมก็ได้ลองเปิดดู ซึ่งมันคือผลสั่นสะเทือนนั่นเอง จากนั้นผมก็ได้ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วผมก็ได้กินเข้าไป แต่ภายหลังผมอาจจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าผมมันฟ้าไม่ถนัด จากนั้นผมก็ได้ลองมาใช้ผลสั่นกับพวกลิงดู ซึ่งมันก็เป็นแรงเป็นอย่างมากเลยนะ ถ้าอัพแบบโหดๆมันก็อาจจะ จากนั้นผมก็ได้เดินไปเจอชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาถือผลไฟอยู่ ผมก็ได้ขอเขาไป แล้วจากนั้นเขาก็ได้โยนมาให้ผม ผมก็ดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นผมก็ได้กินเข้าไป จากนั้นผมก็กลายเป็นเอสมาตาคี ผู้ที่ครอบครองผลไฟ
ตอบอะไร
จากนั้นผมก็ได้เดินมาลองผลไฟกับพวกลิงพวกนี้อีกครั้ง ซึ่งมันก็แรงกว่าผลสั่นเป็นอย่างมาก
ไอ้เหี้ยสิ
จากนั้นผมก็ได้เดินมาเจอแชงที่กำลัง survey อยู่ข้างนอก สงสัยข้างในน่าจะเบื่อ ผมตีมันไม่เข้า สงสัยเกมน่าจะทำให้สมดุล จากนั้นผมก็ได้เดินกลับมาที่เกาะบาร์กี้พร้อมกับเห็นคนกำลังตีอยู่ ผมก็เลยเข้าไปตีมัน ซึ่งตอนนี้คนก็หายไปหมดแล้ว งั้นก็หวานหมูสิครับ โอเคแล้วเขาก็ได้กลับมา ตอนนี้บาร์กี้ก็ตายเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นผมก็ได้ฟาร์มจบตอนนี้ผลไฟผมได้ skill 2แล้ว จากนั้นผมลองใช้ มันปล่อยไปเป็นลำแสงเหมือนพลังขึ้นเต่า แต่อานุภาพน่าจะเบากว่านะ
บ้า
โอเค ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวผมจะทำให้แบบระยะไกลแล้วกันนะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นผมก็ได้เดินกลับมาตีบาร์กี้อีกครั้ง เพราะว่าครั้งนี้ผมจะเอาชนะเขาด้วยตัวคนเดียว แต่มันจะมีชายคนหนึ่งไปยุ่งกับเขา ซึ่งเขาน่าจะไม่ได้ตั้งใจยุ่ง จากนั้นผมก็เลยโดนตี ตีโดนเขาไปด้วย ซึ่งผมก็ขอโทษด้วยละกัน แล้วตอนนี้เหมือนเขาจะโดนบาร์กี้ตี แต่ผมก็ได้เข้าไปช่วยเขา แต่เขาจันใช้ผลแสง ซึ่งมันแรงมากจนบาร์กี้ทีเดียวตายเลย แล้วผมก็ตายไปด้วย จากนั้นผมก็ได้ฆ่าบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้จะพึ่งคนอื่น จากนั้นผมก็ได้อัพเวล
เหี้ย
แล้วตอนนี้ผมก็ได้เวล60เป็นที่เรียบร้อย ผมก็เลยมุ่งหน้าเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะทะเลทราย ซึ่งมันก็เป็นเกาะอันต่อไปจากเกาะบาร์กี้อันที่แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาที่เกาะทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งพอผมมาผมก็ได้ไป save ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนไปฆ่าผม จากนั้นผมก็ได้ลองมาฟาร์มที่เกาะทะเลทรายดู ซึ่งเป็นอะไรที่ฟาร์มง่ายๆ เอ้ยไม่ง่ายมาก เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่เล็กและ พวกที่เกาะทะเลทรายมันก็ไม่ได้หดอะไร แล้วตอนนี้ผมก็ได้มีเงินครบ150,000ซึ่งไม่ต้องถามว่าผมบินมาที่เกาะบากี้ทำไม ใช่แล้วผมจะมาซื้อแบ็คเล็ก หรือว่าเท้าไฟของซันจินั่นเอง ส่วนทางเข้ามันก็จะมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ แล้วบ้านมันก็จะมีบ้านสีเขียวและซันจิมันจะอยู่ข้างใน
เรื่องดีมัน
จากนั้นผมก็ได้ซื้อ เท้าไฟมาแล้ว
แบบมันเป็น
แล้วผมก็ได้ลองใช้เท้าไฟดู ซึ่งมัน detail ก็สวยดีนะ
ยังเข้าใจ กำลังจะ
แต่ถ้ามันเป็นแบบติดเท้าไฟมันจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะ ซึ่งน่าจะท่าสุดท้าย
เยี่ยมมีแฟนแล้วเอง
จากนั้นผมก็ได้ใช้บนไฟของผม บินมาที่เกาะกลางเพื่อมาหาชายคนเดิม
อันนี้ อ๋ออยากเรียกกูตัวเลย
ซึ่งคราวนี้ผมไม่ได้มาทำอะไร ผมมาสุ่มเผานั่นเอง ขอให้มันเป็นเผ่ามนุษย์เงือกละกัน จากนั้นผมก็ได้กดสุ่มไป แล้วผมก็ได้กลับมาที่เดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแต่
แล้วผมก็พบว่าผมได้เป็นเผ่ามนุษย์เงือกแล้ว
ที่ไม่เห็นว่า
เพิ่งผมดีใจมาก
มัน
จากนั้นผมก็ได้กลับมาสุ่มผลที่เกาะลิงอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ผมไม่ได้มีสูตรอะไร ผมก็แค่กดสุ่มไปเลย แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ผลอะไร จากนั้นผมก็ได้เปิดดู ซึ่งผมได้ผล love อีกแล้ว ผมเป็นอะไรกับผล love เนี่ย จากนั้นผมก็ได้ใช้ผลไฟบินมาที่เกาะน้ำแข็ง เพราะว่าตอนนี้ผมเวล91แล้ว ซึ่งจากแรกเลยผมก็ได้บินมา save ก่อน แล้วผมก็ได้มาลองตีกับพวกนี้ ซึ่งมันก็ตีผมไม่เข้าเพราะว่าผมใช้ผลไฟ ซึ่งเป็นผลสายโลเกีย จากนั้นผมก็ได้ว่ายน้ำไปยังเกาะ ลิง เพื่อจะไปสุ่มผลอีกครั้ง ตอนนี้ผมเวล114แล้ว แล้วก็มีเงินถึง147,436 บาท พอผมบินมาถึงผมก็เจอกับการต่อสู้ที่เมามันมาก มันเมามันตรงไหนวะเนี่ย จากนั้นผมก็ได้สุ่มโดยไม่กลัวเกรงกลัวอะไรเลย แต่ผมจะเปิด PVP อยู่แต่พวกเขาน่าจะไม่ได้เปิดกัน จากนั้นผมก็ได้สุ่มมา ซึ่งผมก็ได้บินหนีมาก่อนเพื่อว่าเขาจะทำอะไรกับผม เพราะเมื่อกี้เขาน่าจะรอให้ผมสุ่มผลให้เสร็จก่อนแล้วเขาน่าจะฆ่าผมนะ แน่ผมว่าแล้ว จากนั้นเขาก็ได้เดินชมจันทร์แล้วก็วิ่งตามผมมาอย่าง รวดเร็วเลยนะใช่ ผมก็เลยบินขึ้นสูงขึ้น เขาจะได้ตามผมไม่ได้ จากนั้นผมก็ได้ บินสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมีผลคนที่ใช้ผลมังกรบินตามผมมา แต่จากนั้นผมก็ได้ใช้สเต็ปดีมกินผลกลางอากาศ ซึ่งมันเป็นผลน้ำแข็ง จากนั้นผมก็ได้กินเข้าไป แล้วตอนนี้ผมก็ได้กลายเป็น คนที่ใช้ครอบครองผลน้ำแข็งแล้ว โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะ สำหรับใครอยากดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye ส่วนที่ผมทำเสียงแบบนี้เพราะว่า ผมอยากทำนะใช่ bye.